ทุกคนรู้ไหมคะว่าน้ำตาลเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าเมื่อเราอะค่ะได้รับประทานน้ำตาลเข้าไปในปากเรา ตุ่มรับรสบนลิ้นจะส่งสัญญาณไปที่ก้านสมองค่ะ จากนั้นก้านสมองจะส่งสัญญาณไปที่สมองส่วนหน้าในหลาย ๆ ส่วน หนึ่งในนั้นก็คือ cerebral cortex ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนระบบรับรางวัลค่ะ คือเมื่อเราได้เข้าไป เราก็จะรู้สึกชอบ มันก็จะอยากทำให้เรารู้สึกอยากได้รับรางวัลเพิ่ม ต้องทานน้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีก ดังนั้นถ้าเรารับประทานอาหารที่มีน้ำตาลปริมาณมาก หรือทานน้ำตาลปริมาณมากเข้าไป ร่างกายก็จะส่งสัญญาณให้เราทานเพิ่มเข้าไปอีก ทานเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ปริมาณน้ำตาลในร่างกายก็จะเพิ่มสูงขึ้น ตับอ่อนก็ต้องผลิตอินซูลินออกมาเพิ่มมากขึ้น เพื่อรักษาระดับของน้ำตาลในเลือด และเมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ ตับอ่อนก็จะเริ่มเสื่อมสภาพค่ะ เมื่อตับอ่อนเสื่อมสภาพเกิน 50% นะคะ คุณก็จะเริ่มเสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วค่ะ WHO เลยกำหนดไว้ว่าต่อ1วันเราไม่ควรรับประทานน้ำตาลเกิน 24 กรัมค่ะ ดังนั้นอยากจะชวนทุกคนนะคะ ควบคุมน้ำตาลค่ะ เพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะคะ เวลาจะทานอะไรก็ดูปริมาณน้ำตาลด้วยนะคะ
Would you like to have more energy? Would you like to have less anxiety, a better memory, more productivity, better skin, better sleep, more joy? Reducing sugar and highly processed carbohydrate foods from your diet could change your life.